สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้เราได้อะไรแนะนำหน่อย
ได้เมี่ยงไก่นึ่งเป็นตัวเลยจ้า
ล้างแค้น
ไก่มาจากบ้าน อยู่บ้านนี่ข้าตาบ่ย่อยก็เลยบ่ได้กินมื้อนี้ก็เลยมาล้างแค้นพี่น้องไปเปื่อยเลยพี่น้องมาจ้ามื้อนี้ได้มากับน้ำจิ้มถั่วตัด เหนียวๆเลยพี่น้อง
มีสูตรด้วย
สูตรแหวนเพชรอีกแล้วนะสิลงสูตรให้เบิ่งบ่ กับมีนมจีนมีผักสลัดกรอบมีผักหลายมาเป็นส่วนอีกแล้วพี่น้อง หอม ตะคงตะไคร้ก็มีไปไปไปหิวแล้ว
วอลไลน์
วอไหลบ่ต้องวอไหลใหญ่ห้าง
รอไก่อยู่นะคะ
โอ้เอาพี่น้องมาละ เอ้ยดึงแบบเปื่อยยุ่ยยุ่ยเลยค่ะ เอาแบบไหนคะ
หอมอ่ะเนาะ
เปิดหม้อยังหอมอ่ะ
เธอเอาเครื่องสำอางฉันมาเล่นเหรอ <laughs> จะจัดเต็มกว่าฉันได้ปะ
สิกลัวฉันปากแดงบ่สู่เธอเนาะ ไปจนน้ำจิ้มกันนัววะ
เหรอ เพราะว่าฉันหมักข้ามคืนเลยนะ
มันแซ่บเลยอ่ะ
มา
หอมชีสคืองามแท้
อืม
แซ่บ เบิดประตูนั่นน่ะ
นั่นแหละ
หิวเสือหิวพี่น้อง เปื่อยๆแบบนี้เลย โอ้แค่จับกระดูกก็เคลื่อน ไข่ด้วย
ไก่นมหรือเปล่า
ไข่นม
ไก่นมหรือไก่สาว
มีลวงไข่ร่างไข่ไหม ไข่นม พี่น้อง
อร่อยอ่ะแบบ ละลายในปากเลยอ่ะ
น้ำจิ้มเด็ดอีเดีย อยากจะกินแต่นอกมาเนี่ย ปักซื้อตัวไงฮะ
วันนี้ผักถูกมาก ถุงละ15กับถุงละ20เอง
สมพอเหมามาค่ะ โอ้ยดูดนิ้วตุ๊บนะ
ราดแบบนี้เลย เคียงเนาะ
กินไปกินได้อยู่ อยู่บ้านไม่ได้ตำน้ำจิ้มเนาะ อยู่สักคนบ่สำบาย
กินอะไรก็ไม่ย่อย
ไม่ย่อยแต่หิว เดี๋ยวก็หิว อะไรคะ มันเสียใจกัน ใส่ตะไคร้สุดยอดเลย หอมห่วยๆโอ้น้ำจิ้มไหม
ลูกกูอยากกินนะสัว
ข้นๆแบบนี้เลย
ลูกกู บางลูกกูแน่สัว อยากกินขนมจีน แทบจะพุ่งมาแล้ว
มันแบบกำลังจะออกสตาร์ท
แบบนี้เลยพี่น้อง หยาด ดูดอย่างเดียว มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
เอาอะไรก็บอก แซ่บ หนึ่งหน่อยหน่อยแท้เหรอวะ หนึ่งหน่อยโทษเหรอวะ
ไก่ ชิมเฉยๆชิมซื่อ
ฮะ ลงมือคนนะไม่น้อง อู้ยกวนห่วยๆได้ผุนโป่งเนี่ย เกิดมันไฟไหม้หมอแต่นั่งวะ
น้ำหมดเลยอ่ะ
มักแบบเขาเนื้อเขาหน้ามัก
หมักแบบทิ้งคืนทั้งคืน
ทั้งวัน
แบบหมักตอนเช้าตอนเย็นก็เขาเรียกทั้งคืนไหมไม่วันหนึ่ง
ทั้งวัน แบบว่าอยากกินแห้งนะเมื่อเช้าจนสิไปเฮ็ดงานเราก็ยังแบบ คุ้มมักอยู่
นิ่มมาก
ไก่เปื่อยๆสิเลย ใส่เข้าไปคำตาสวย
ไฟหงมาก
ฮะ
ไฟ
ทาน
อ๋อทานหงมาก
ทานหงมาก <laughs> ขีดฝอยไก่เนาะ รสอันทานหงภาษาไทยว่าจังไดเพิ่นว่าย่านนั้นแหวนเพชรบ่เข้าใจ
แกะให้แน่ อร่อยอ่ะ ตอนแรกว่า จะแช่ข้าวดีไหมนะ
ไปหัวเนี่ยสับไป
เปลี่ยนเมนูมั่ง คำตาสวดเลยพี่น้อง
บ่หันยัดเขากับบ่เบิด จิ้มสุดยอดเลยวะ
อืม อืม
อะไรคะ สองคนกินเบิดเลยที่ในโตนั่น
มีตับกระกืนอยู่นะ
ว่ามันหาลง
กลืนอย่างอันนี้อ่ะ
นิ่มบ่
นิ่มมาก
เล็บฉันออกก็ยัง
พรุ่งนี้ก็ไม่ออก
ตื่นมาตกใจอ่ะเธอไปลักกินเลือดมันเลยค่ะ เต็ม
ตับดิ คือบ่มีตับ นี่แหละ
นี่ต่อกัน
เอาตับขึ้นหน่อยแฮะ ตับขึ้นมีเสน่ห์เธอกินแล้วนะ เอาอีดีตัว นี่มันเกิน
ไม่มันติดอยู่นี่นิดนึงเดี๋ยว
เหรอ
เอาไม่เถอะ เอาพอปอน
อืม
จะบัก
ไม่รู้จะเล่าอะไรฟัง
อะไร
เล่าก่อน ตื่นมาหน้างิกหน้างอตอนกลางวันก็วิดีโอคอลก็หน้างิกหน้างอพี่ก็เลยถามว่าเป็นอะไร ให้เจ้าตัวเล่าเอง
แต่ก็ว่ามันจมแล้วเอาหาฟังเลย
ไหนอ่ะซัวๆมาเซ็ตน้ำนะ ก็ถามว่า เป็นหยัง ไม่ได้เป็นไรแต่นั่งหน้านี้แบบซิกงิกรู้จักซิกงิกไหม
อะไรคือสิ่งนี้
ตัวกระแปที นางบอกว่า เธอมีคนอื่น เกิดกันนึกว่า ไปเห็นข้อความเห็นอะไรบ้าง
กูขึ้นลบไปแล้วจี
กูบ่มีเลยรถกูบ่มีเวลาเลย
อะไร เอาตัวนั่นแม่ หนังขาดตอนนี่ดีวะ
เอาเธอบ่เราติ
บ่
เธอก็ต้องเราบ่
บ่ละ
นางก็บอกว่า ฉันฝันว่าเธอมีคนอื่นผลแล้ว
เซนมันบอก
เธออะ คิดมากเธอไปเจออะไรมา
เจอผู้บ่าวเก่าเธอ
ทีนี้เอาเก็บมาคิดแต่ไปคิดอีกคนนึง <laughs> เหรอ อะไรวะ เลิกกันไปแล้วเขาก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้เปล่า แต่ว่ามันก็จะมีแบบเลิกแบบ คือเลิกไม่สามารถที่จะกลับเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ได้ มีอยู่คนเดียว อืม อืม
ตอนแก่ๆเกินกึกกึก อืม น้ำตาลกินผักหมดหลายแล้วเธอ
มันหิวบ่ เขาบอกเขาลูกบ่ เข้าน้ำ
อาหารเม็ดมันอ่ะ
อ๋อ มันก็อยู่นั่นล่ะ
แซ่บน้ำจิ้มเขาเอามาเอา
อืม หลด
ว่าจะติ เอาไปตุ่น ไม่กินตุ่น ดีแล้ววะ ว่าหมอแซ่บ
ไม่อยากกินวันนี้ หมุนแบบนี้เลย ก็ใส่น้ำจิ้มนี้เลย
น้ำจิ้มแบบ โคตรสุดอะ
ไก่ของตัวเล็กไป
สองตัวพอดี
มีแต่คำว่า
แซ่บเลย
มันก็ต้องแซ่บไหมอะ แหวนเพชรทำเองนะ
นั่งอย่างไปหาหาโมงแรง
บอก6 โมง 5 โมงยังไม่ถึงห้องเลย
ซื้อของ ช่วงนี้พักเถอะ เบิ่งเลยพี่น้อง เนื้อหน้าอก เออก็กินมาแซ่บน้ำส้ม น้ำกับนัวนัวเลยพี่น้อง น้ำเหมือนไก่น้ำ เปิดออกว่ามันอยู่ หอมห่วย
หอม ฉันก็ไม่ได้กินปีกเลย
มันจะเอาอะไร แต่พี่น้องสำหรับมื้อนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย